สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
กิ๊ก รุ่งนภา นอกจากจะเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้ที่มีชื่อเสียงแล้ว ล่าสุดหันไปเอาดีทางด้านโซเชียล ด้วยการทำคลิปสายฮาลงแอป TikTok แอปพลิเคชันสุดฮอตที่มีผู้ติดตามกว่า 400,000 คนไปแล้ว งานนี้ไปฟังที่มาที่ไปจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
ก็ที่จริงแล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นสายสวยเลยค่ะ ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เข้าวงการเลยก็เป็นสายนี้มาตลอดนะคะแฟนเพลงแฟนคลับเขาก็จะรู้ว่า เราเป็นสายนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ และด้วยสังคม TikTok นี่คือเข้าไปแล้วออกยากไง <laughs> คือมันเป็นสังคมคลายเครียดนะคะเป็นสังคมสนุกสนานเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ามันยิ่งฮาขึ้นไปอีกมั้งคะคิดเองแล้วก็ เล่นตามคนอื่นก็มีนะคะ ส่วนการตัดต่อนี่คือก็ตัดต่อเองทั้งหมดเลยค่ะครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะติดตามเยอะขนาดนี้นะคะเพราะว่าเริ่มต้นเลยก็100-200เองค่ะแล้วก็เราเริ่มมีคลิปเรื่อยๆนะคะก็คนก็ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะคะตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เท่าๆกับยอดผู้ติดตามใน Facebook เลยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอัปเดตเรื่องงานเพลงหน่อยจ้าเพลงล่าสุดเศร้าไห่กระแสเป็นยังไง เพลงล่าสุดเพลงเศร้าไห่นะคะตอนนี้ยอดวิวก็ไปเรื่อยๆไม่หยุดนะคะแล้วก็เรื่องการทำเพลงผลงานใหม่ของกิ๊กก็ไม่หยุดเหมือนกันนะคะเพราะว่ากิ๊กจะมีผลงานเพลงใหม่นะคะในอีกไม่นานนี้เองค่ะคิดว่าจะ ปล่อยซิงเกิลใหม่ในเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับผลงานเพลงที่ชื่อว่า มีสิทธิ์ทายแต่บ่มีสิทธิ์โพดนะคะเป็นผลงานเพลงช้านะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใครที่อยากรู้ว่าสาวกิ๊กเขาจะฮาขนาดไหน ลองเข้าไปส่องกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย